อ่ะทีนี้ไปรายกิจกรรมดีๆกันแค่พรชุมพรกันต่อนะคะเป็นกิจกรรมดีๆค่ะการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยค่ะก็ได้รวมกับอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะ
ชุมพรชุมพรนะครับ
ชุมพรนะจังหวัดชุมพรค่ะได้มีการจัดกิจกรรมค่ะฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศพื้นป่านะคะมีการเพิ่มพื้นที่แล้วก็จัดป่าอย่างยั่งยืนค่ะ
ครับ
โดยนายสมพรปัจฉิมแพทย์นะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรค่ะท่านเป็นประธานในโครงการปลูกป่าอย่างมีส่วนรวมค่ะในโครงการปลูกป่าในใจเยาวชนโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยค่ะก็ได้รวมกับอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรจังหวัดชุมพรก็จัดขึ้นเพื่อจะส่งเสริมการฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศพื้นป่าเพิ่มพื้นที่แล้วก็จัดการป่าอย่างยั่งยืนค่ะมีหัวหน้าส่วนราชการคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่นักเรียนนักศึกษามาเข้ารวมกันที่บริเวณพื้นที่ป่าชายเลนอ่าวทุ่งคาสวีอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรจังหวัดชุมพรค่ะ
อืม ครับ ครับดร.จิราพรศิริคำกับรองผู้ว่าการยุทธศาสตร์การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแก่บอกโครงการนี้จัดขึ้นเพื่อฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศนะครับนะพื้นป่าพร้อมทั้งส่งเสริมศักยภาพป่าในการเป็นแหล่งกักเก็บคาร์บอนยกระดับคุณภาพชีวิตด้านเศรษฐกิจสังคมชุมชนในพื้นที่รอบโครงการต่อยอดการปลูกป่าบำรุงรักษาป่าชายเลนอย่างยั่งยืนในจังหวัดชุมพรนั่นเองทางในการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยดำเนินโครงการปลูกป่านะครับแต่ระหว่างปี 65 ถึง 83 นะและก็ได้ลงบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเพื่อส่งเสริมฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศพื้นป่านะครับ ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมคิกออฟณจังหวัดชุมพรตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วแล้วนี่เป็นโครงการที่ต่อเนื่องของกฟผ.ครับ
ค่ะ